สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่โบอีกแล้วนะคะ กับครัวไทยไกลบ้านบายแม่โบค่ะ วันนี้นะคะแม่โบจะพาทุกคนนะคะมาทำปาท่องโก๋ค่ะ เป็นสูตรง่ายๆนะคะ ที่ใครๆก็ทำได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่โบได้เตรียมวัสดุอุปกรณ์ไว้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่าเราต้องใช้อะไรบ้างนะตัวแรกนะคะจะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ หรือถ้าที่ประเทศเยอรมันนะคะ สามารถซื้อได้เป็นตัว Weissmehl นะคะ แต่แม่โบจะเลือกนะคะ เป็นแป้งตัวนี้นะคะ จะเลือกเป็นไท405นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ใช้ขนาดอยู่ที่ 250 กรัมนะคะ ตัวถัดมานะคะที่แม่โบใช้นะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ Coffee Weiser นะคะ หรือว่า Coffee Mate บ้านเรานี่เองนะคะ ตัวนี้นะคะใส่ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ ตัวถัดมาค่ะที่แม่โบใช้นะคะ ตัว Hefe ก็ตัวนี้เป็นยีสต์นะคะ ตัวนี้ก็ใส่ประมาณ1/4 ช้อนชานะคะ เราใส่นิดเดียวนะคะ เพื่อจะให้แป้งฟูนะคะ ส่วนผสมตัวถัดมานะคะ ที่แม่โบใช้นะคะ จะเป็นน้ำตาลตัวนี้นะคะ น้ำตาลนะคะ ใช้แค่1ช้อนโต๊ะนะคะ ส่วนผสมตัวถัดมาค่ะ เกลือค่ะ เกลือใส่แค่นิดเดียวนะคะ หยิบแค่ปลายนิ้วนิดเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะ เกลือค่ะ ส่วนผสมตัวถัดมานะคะ ที่แม่โบใช้นะคะ น้ำเปล่าค่ะ นั่นก็คือน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่านะคะ เราใช้แค่ 160 ml นะคะ ค่ะสำหรับส่วนผสมตัวสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือน้ำมันนะคะ น้ำมันตัวนี้นะคะ แม่โบใช้อยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ แม่โบจะใส่เป็นยีสต์ตัวนี้นะคะ ลงไปในแป้งก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้แป้งกับตัวยีสต์นะคะ เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำการคนแป้งนะคะ แล้วก็ยีสต์ให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราใส่ลงไปในชามผสมเลยนะคะ เราก็คนนะคะ ให้ยีสต์กับแป้งนะคะ เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่น้ำตาลค่ะลงไปนะคะ น้ำตาลนะคะ แม่โบตวงเรียบร้อยตรงนี้นะคะ 1ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็คนค่ะ ส่วนผสมตัวต่อมานะคะ ที่เราจะใส่ลงไปนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะเป็น Coffee Mate นะคะ หรือว่าที่เยอรมันเรียกว่า Kaffeeweiser นะคะ ตัวนี้นะคะใส่ไป1ช้อนชานะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ก็คนเหมือนเดิมนะ เกลือแม่โบจะใส่แค่นิดเดียวนะคะ นี่นะคะ หยดลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ เราก็คนต่อนะคะคนอันนี้เราคนเข้ากันดีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ แม่โบก็จะใส่น้ำนะคะ กับน้ำมันลงไปนะคะ น้ำมัน1ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เติมน้ำนะคะลงไปค่ะ เมื่อเราเติมน้ำกับน้ำมันลงไปนะคะ เราก็ คนแป้งนะคะให้เข้ากันนะคะ เมื่อเราคนไปสักพักหนึ่งนะคะ แป้ง มีลักษณะประมาณนี้นะคะ แม่โบแนะนำนะคะ ให้เราใส่ถุงมือนะคะ ใช้มือนวดนะคะ
นวดแป้งนะคะให้แป้งเข้ากัน ใช้มือนวดนะคะให้แป้งเข้ากัน นี่นะคะเราสังเกตว่าตอนนี้นะคะ
ตอนนี้นะคะเห็นไหมคะ แป้งเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแม่โบจะนวดไปอีกสักประมาณ 5 นาทีค่ะ
นวดกันเลยค่ะ นี่นะคะพอเรานวดไปสักพักนะคะสังเกตง่ายๆนะคะแป้งจะมีความเหนียวนะคะมีความยืดประมาณนี้นะคะมันจะเริ่มติดมือนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะแม่โบแนะนำนะคะให้เราเอาช้อนนะคะขูดแป้งออกจากมือนะคะเพราะว่าอันนี้เราพอแล้วนะคะเราไม่นวดต่อแล้วนะคะ
แป้งเสร็จเรียบร้อยเป็นอย่างนี้นะคะ เราต้องมาพักแป้งนะคะ ประมาณ 5-8 ชั่วโมงนะคะ เป็นเมืองไทยนะคะ เราใช้เวลาในการพักแป้งน้อยนะคะ เพราะว่าที่ประเทศไทยนะคะ มีอุณหภูมิที่ร้อนกว่าที่เยอรมันนะคะ แต่ที่เยอรมันนะคะ ตอนนี้นะคะ อากาศหนาวนะคะ เดี๋ยวแม่โบจะมีเคล็ดลับและวิธีการทำนะคะ ให้แป้งขึ้นให้ยีสต์ทำงานนะคะ ค่ะ เมื่อแป้งเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ แม่โบแนะนำนะคะ ให้เอาฟอยล์นะคะ ปิดไว้นะคะ ซีลไว้นะคะ ให้เราซีลไว้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ แม่โบแนะนำนะคะ ให้ต้มน้ำร้อนนะคะ และเอาตัวแป้งที่เราทำเรียบร้อยนะคะ วางนะคะ ไปบน กะละมังน้ำร้อนนะคะ เพราะว่าน้ำร้อนด้านล่างตัวนี้นะคะ มันจะมีอุณหภูมินะคะ ขึ้นมาทำให้แป้งนะคะ ให้ยีสต์ทำงานนะคะ สามารถที่จะช่วยให้แป้งของเราขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถทอดนะคะ ฟูได้ตามที่ต้องการนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ เคล็ดลับที่แม่โบจะมาแชร์และก็แนะนำนะคะ สามารถเอาไปวางข้างเครื่องทำความร้อนก็ได้เช่นกันค่ะ เพราะว่าข้างเครื่องทำความร้อนนะคะ จะมีอุณหภูมิที่อุ่นสามารถช่วยให้ยีสต์ทำงานได้เช่นกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราต้องพักแป้งตัวนี้ไว้นะคะ แม่โบแนะนำว่านะคะ ให้เรานะคะผสมแป้งนะคะ แล้วก็พักแป้งอย่างนี้นะคะ ในช่วงเวลาเย็นนะว่าเราสามารถทอดรับประทานได้ เป็นอาหารเช้าของวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้แม่โบก็ทำไว้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเรามาทอดกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแป้งจะมีหน้าตาแบบไหน น่าทานขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวรอชมกันเลยค่ะ คือแป้งนะคะที่แม่โบพักไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าหน้าตาแป้งจะเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่เราพักไว้นะคะ ประมาณ 5-8 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวแม่โบมาเปิดดูพร้อมกันเลยนะคะ โอ้ เห็นไหมคะ แป้งจะขึ้นนะคะ เพราะว่ายีสต์ได้ทำงานนะคะ แม่โบแนะนำนะคะสำหรับใครที่อยู่ต่างประเทศนะคะ หรือว่าเป็นประเทศที่มีอากาศหนาวนะคะ แม่โบแนะนำนะคะว่าให้เอาไปวาง ไว้ใกล้กับเครื่องทำความร้อนนั่นเองนะคะ หรือว่าถ้าประเทศเยอรมันเรียกว่าไฮซุงนะคะ ให้เอาไปวางไว้ข้างเครื่องทำความร้อน ส่วน แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ เหมือนที่แม่โบได้บอกไปตามวิธีการทำนะคะ ใช้น้ำร้อนก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเค แป้งออกมานะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เห็นไหมคะ แป้ง ขึ้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ แม่โบได้กลิ่นหอมของแป้งแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปทอดกันเลย จะใส่แป้งนะคะ ตัวแป้งตัวนี้นะคะ แป้งอเนกประสงค์โรยลงไปก่อนนะคะ เราจะเอาแป้งออกจากภาชนะนะคะ โดยการเอามือนะคะ ทำอย่างนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ แม่โบแนะนำนะคะ ให้นวดแป้งนะคะ นวดแป้งอีกรอบหนึ่งค่ะ
นี่นะคะ เราจะนวดแป้งนะคะอีกรอบหนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะแป้งมีกลิ่นหอมมากนะคะโอ้อยากกินปาท่องโก๋กันแล้ว แป้งหอมมากๆเลยค่ะตอนนี้ นี่นะคะหลัง
เราก็เอาออกมาวางอย่างนี้นะคะ โดยการใช้แป้งนะคะโรยนะคะ เราก็กดแป้งนะคะ ประมาณอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะตัดแป้งออกมานะคะ ขนาดนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราอยากได้ขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ ให้เราตัดตามความต้องการของเราได้นะคะ แล้วเราก็เอามือนะคะ บีบแป้งค่ะ ให้เป็นรูปลักษณะ ยาวประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นกดแป้งลงไปอีกนะคะ กดแป้งค่ะ ลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็พยายามดึงนะคะ ให้แป้งมีความหนาเท่าๆกันนะคะ ระหว่างที่เราทำแป้งนะคะ ให้เราเตรียมกระทะและก็ใส่น้ำมันนะคะ เปิดเตารอไว้ค่ะ แม่โบไปตั้งกระทะน้ำมันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยค่ะ แม่โบจะตัดนะคะ ขนาดประมาณ1นิ้วนะคะ เอานิ้วเราทาบประมาณอย่างนี้นะคะ จะตัดไปนะคะ ประมาณ1นิ้วมือนะคะ หลังจากเราตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะใช้น้ำนะคะ จะเป็นน้ำเปล่านะคะ โดยการเอาน้ำนะคะ หยดนะคะ ระหว่างตรงนี้นะคะ ระหว่างกลางนะคะ ก็คือเราให้เราดูนะคะ สมมุติว่าตัวนี้นะคะ จะเป็นคู่กันนะคะ ก็หยดแค่ ข้างเดียวค่ะ เราก็หยิบแป้งนะคะ ประกบกันให้เป็นคู่แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นคู่ แม่โบแนะนำนะคะ ให้เรากดตรงกลางนิดนึงนะคะ กดนิดนึงนะคะ ค่ะ เราก็จะประกบนะคะ แบบนี้นะคะ ลงไปในกระทะเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะเราก็ทอดนะคะ รอดูนะคะ ให้มันพอเริ่มออกเหลืองๆค่ะ แล้วเราก็ใช้ส้อมนะคะพลิก อันนี้นะคะก็เหมาะกับการที่เราทำทานกันภายในครอบครัวนะคะ ก็ไม่ได้แบบมีจำนวนคนเยอะอะไรมากมายนะคะ เรากินกันประมาณ 3-4 คนเท่านั้นเองนะคะ แม่โบก็จะทอดนะคะ ไม่ได้เยอะมาก นี่นะคะ เห็นไหมคะ ปาท่องโก๋ของเราเริ่มพองแล้วนะคะ สวยด้วยนะคะ และสำหรับไฟนะคะ แม่โบแนะนำนะคะ ให้ทอดไฟกลางนะคะ ไม่ให้น้ำมันร้อนมากจนเกินไปนะคะ เพราะมันจะทำให้ปาท่องโก๋นะคะ แป้งข้างในยังไม่สุกนะคะ แต่ว่าข้างนอกมันเริ่มไหม้แล้วนะคะ จะไม่ใช้ไฟร้อนมาก แม่โบจะไม่เปิดไฟแรงมากนะคะ สูตรนี้นะคะสามารถทำขายได้ด้วยนะคะ แนะนำนะคะ เพราะว่าเหมือนที่เมืองไทยนะคะ สามารถทำได้นะคะ สูตรนี้ไม่อมน้ำมันนะคะ ระหว่างที่เราทอดนะคะ ก็สังเกตนะคะ ดูแป้งนะคะ ให้ออกสีเหลืองๆนะคะเราก็เริ่มเห็นว่ามันเริ่มเหลืองๆนะคะ เราก็พลิกกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากทำขายนะคะ แม่โบแนะนำนะคะ ให้ใช้กระทะที่ใบใหญ่กว่านี้ เพราะว่าตัวนี้นะคะ กระทะใบเล็ก เพราะว่าแม่โบทำทานกันแค่ 3-4 คนนะคะ เฉพาะคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้กระทะใบใหญ่เราก็ต้องใช้น้ำมันเยอะ นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งน้ำมันนะคะ พอแม่โบทอดแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ได้เอามาใช้ต่อนะคะ เพื่อสุขภาพร่างกายของเรานะคะ อันนี้เริ่มเหลืองแล้วนะคะ แม่โบก็จะตักขึ้นแล้วนะคะ อันนี้ได้แล้วค่ะ แม่โบก็จะตักขึ้นนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่นะคะ ตักขึ้นนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทอดต่อนะคะ อันนี้นะคะ กระทะแรกที่แม่โบทอดไปเมื่อกี้นะคะ เห็นไหมคะ จะไม่อมน้ำมันเลยค่ะ น่าทานมาก นะคะ กระทะที่2เริ่มเหลืองแล้ว ใกล้จะได้แล้ว โอเคค่ะ อันนี้ได้แล้วค่ะ เราเอาขึ้นเลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ พอเราเอาขึ้นนะคะ จะไม่อมน้ำมันเลยนะคะ หอมมากนะคะ ชงกาแฟรอเลย ใครอยากกิน ค่ะ อันนี้หน้าตาปาท่องโก๋นะคะ ที่ทำเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวแม่โบจะมาชิมให้ดู อร่อยมากนะคะ ไม่อมมันแล้วก็ รสชาตินะคะ ไม่หวานมาก กำลังดีนะคะ สุดยอด ค่ะ สูตรนี้นะคะ จะเป็นสูตรที่กรอบนอกนุ่มในนะคะ และไม่อมน้ำมันนะคะ แม่โบก็ต้องขอบคุณ FC นะคะ ที่ติดตามแม่โบมาโดยตลอดนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของแม่โบด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ครัวไทยไกลบ้านบายแม่โบไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวแม่โบจะไปทานปาท่องโก๋กันค่ะ อันนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยนะคะปาท่องโก๋ของเราเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ แม่โบจะมากินกับน้องบิ๊กโบ๊ทค่ะ ของน้องบิ๊กโบ๊ทนะคะ น้องบิ๊กโบ๊ทจะจิ้มกับนมนะ ใช่ไหมลูก อันนี้เป็นนมนะคะ แม่โบจะใส่นมข้นหวานผสมกับนมจืดนะคะ ส่วนของแม่โบจะเป็นกาแฟนะคะ ปาท่องโก๋นะคะ เข้ากันดีๆนะคะตอนเช้า ตอนนี้สามีไปทำงานนะคะ เราอยู่กัน2คนนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งป้าป๋าก็จะมาแล้ว ไหนชิมหน่อยละบอกหน่อยเด้ออร่อยไหมไหนจุ่มนมให้เขาดูหน่อยอะไรเดี๋ยวแม่ทำให้ อู้ ดูนะคะ นี่นะคะ ข้างในนะคะ จะนิ่มมาก อ้าวชิม อร่อยมาก ฮะอร่อยมาก บิ๊กโบ๊ทบอกว่าอร่อยมากนะคะ ค่ะ กาแฟหอมๆ กินกับปาท่องโก๋ กรอบนอกนุ่มใน อร่อยไหมครับ อร่อยครับ ชอบไหม ชอบครับ ดูนะคะ ปาท่องโก๋อร่อยอร่อยกันเลยไหนคอย จุ่มนมแบบน้องบิ๊กเบิร์ดหน่อย จุ่มนมอร่อยมาก มื้อเช้านะคะ มื้อเช้า นี่นะคะ เยิ้มๆ ดูแป้งข้างในนะคะ เห็นไหมคะ ข้างในฟูมากเลยอะ แล้วก็ไม่อมน้ำมันนะคะ สุดยอด ฟังเสียง ไม่อมน้ำมันเลยนะคะ ดูข้างในนะคะ แป้งฟูดีมาก แนะนำเลยนะ ให้ทำ ลองทานดู แนะนำให้ทำ ให้กี่คะแนน
100ครับ
โอ้โห บิ๊กโบ๊ทให้100คะแนนเลย เดี๋ยวเราสองคนไปทานต่อนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย เจอกับเราสองคนคลิปถัดไป ยูฮู